ฉันไม่กิน
อุ้ยเขาทำอะไรนะ
อยากกินนะก็กินเลย
คนสมัยนี้ ใจร้ายจริงๆ แต่เราหิวอะเราทนไม่ได้แล้ว
คุณลุงครับ เดี๋ยวก่อนครับ
หิวข้าว ไม่ได้กินข้าวมา3 วันแล้ว เดี๋ยวนี้ ในถังขยะก็ไม่มีใครทิ้งของกินเลย เราก็ไม่กล้ากินด้วย กลัวโควิด โอ้ยหิวมากเลย โอ้ยโอ้ย
เป็นไฟเจ้านี้โคตรจะอร่อยเลยเฮ้อ
เดี๋ยวให้เขาเดินไปก่อนแล้วเราค่อยเก็บ
เฮ้ยหล่นแล้วแหละ มันดีจริงๆเฮ้ย
เอายังพอกินได้อยู่ หิวมากเลยอ่ะ
เฮ้ย อะไรอะอะไรอะ
ก็ผมเห็น
เฮ้ย
ของคุณมันหล่นแล้วคุณไม่กินแล้วนี่ครับ
มันเป็นของของฉัน
ผมขอกินหน่อยได้ไหม
แกขออนุญาตฉันหรือยัง
มันหล่นแล้ว
เนี่ยครัวซองเจ้านี้อร่อยมากเลยอ่ะ
ฉันไม่กิน
อุ้ยเขาทำอะไรนะ
อยากกินมากใช่ไหม อยากกินนะก็กินเลย <laughs> ไปแล้ว
อุ้ยทำไมใจร้ายแบบนั้นน่ะ ครัวซองเราก็อยากกิน สงสารก็สงสาร เอาไปให้เขาดีกว่า
คนสมัยนี้ ใจร้ายจริงๆ แต่เราหิวอะเราทนไม่ได้แล้ว โอ้เละเลย
คุณลุงครับ เดี๋ยวก่อนครับ นี่ครับ ครัวซองผมให้
โอ้อย่าเลยลูกมันแพงอ่ะลูกลุงกินไม่เป็นหรอก
ไม่เป็นไร ผมให้ครับ เดี๋ยวผมก็ซื้อใหม่ก็ได้
ลุงกินอันนี้ก็ได้ลูก
อันนี้คนเขาเหยียบไปแล้ว มันมีเชื้อโรคด้วย ลุงจะกินจริงๆหรอ ส่วนนี่ครัวซองเชื้อโรคก็ไม่มี
โอเคขอบใจมากนะหนู
ครับ
หนูเป็นเด็กดีจริงๆเลย
ครับ
ถ้าไม่ได้หนูเนี่ยลุงก็คงอดไปอีกหลายวัน หนูช่างเป็นคนจิตใจดีแล้วก็มีเมตตาจังเลยขอให้เจริญนะหนูนะ
ครับ
ขอบคุณครับ
เพราะจริงๆแล้ว ผมคือประธานบริษัทยังไงล่ะ
ฮะ
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาจ้างคุณ
เดี๋ยวก่อนหนู จริงแล้ว ฉันคือประธานบริษัทชุบแป้งทอด
ผมเป็นกระทะทอดประธานบริษัทชุบแป้งทอดนะ
จริงๆแล้วฉันคือรถขนกระทะทอดประธานบริษัทชุบแป้งทอด
ว้ายลุงเก็บเอาไว้เล่นที่บ้านเถอะผมไปแล้ว
ใจมากนะหนูนะ
ครับ
อ๋อ อืมอืม อืม อืม อร่อย กินแล้วร้องไห้ อืมอืม
อย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับ